วันนี้ Going on ก็อยู่ที่ร้านตะวันวาเจียงไฮ้นะคะเฮ้เฮ้
ห่วงสวยบ้างดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Going on ก็อยู่ที่ร้านตะวันวาเจียงไฮ้นะคะ ที่บรรยากาศดีแล้วก็มีดนตรีสดออนก็มีแขกรับเชิญค่ะ คือน้องหญิงค่ะ วันนี้ออนจะพาน้องหญิงไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะคะ ว่าจะมีจุดไหนกันบ้างตามออนมาเลย เริ่มด้วยจุดแรกค่ะ ตรงนี้ค่ะอ่ะน้องหญิงขึ้นไปนั่งเลยจ้ะลูกโพสท่าแบบสวยๆเซ็กซี่อ่อยๆนิดนึงนะลูกนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามยื่นขามายาวลูกขายาวหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสาม ต่อด้วยจุดนี้นะคะมุมนี้เลยค่ะรถตุ๊ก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 เอาไม่ใช่ พี่นับหนึ่งสองสามแล้วสลัดผมมาเลยนะลูกนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เต็มตา ปิดเต็มตา
อ่า
โอเค ไปต่อได้จุดอื่นค่ะ มุมตู้โทรศัพท์นะคะ น้องหญิงเข้าเข้าไปโทรศัพท์ลูก โอ้ นางแบบฉัน เฮ้เฮ้เฮ้ เอา หนึ่งสองสาม มาดูมุมรถไฟกันค่ะอ่ะน้องหญิงไปนั่งลูกต้องเอาเอาขาก้าวไปขานึงเออแล้วก็โผล่ออกมา อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค สวยสวย อันนี้แค่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปชมข้างในร้านกันเลยค่ะตามมาเลยโอ้ดูบรรยากาศในร้าน จุดถ่ายรูปเยอะมาก ถ่ายครึ่งวันก็จะหมดไหมนะ <laughs> ด้านนี้ก็มีเนาะน้องหญิงนี่ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ แล้วไฟแบบระยิบระยับแต่งในธีมคริสต์มาสนะคะนี่ ซานต้าคลอสอุ้ยตรงนี้ก็สวยนะน้องหญิง
อ่ะไปถ่ายรูปเลย
มีรถจักรยานด้วย มา มาถ่ายรูปกัน หนึ่งสองสามเฮ้ยสวย แสงสวยๆอ่ะ ดูดิ แสงสวยเนาะ
เออแสงได้
และจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะนี่เลย
จะเป็นเมนูอาหารไทยนะคะ
และที่นี่ก็จะมีดนตรีสดนะคะ ซึ่งเขาจะเริ่มเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ ตามออนมาเลย เราก็มาทางลำบากเนาะ ทางเดินแบบให้เข้าเยอะแยะมากมายอ่ะ เราก็มาทางลำบากกันนะคะ ใครที่อยากมาเต้นหน้าห้างก็สามารถมาได้นะคะ
จะโชว์ไหมไม่ เดี๋ยวรอมีดนตรีมา
เดี๋ยวรอมีดนตรีมาก่อนนะคะ ออจะพาไปดูมุมอื่นกันต่อเลยค่ะบาย ส่วนใครที่อยากคลายร้อนทางร้านก็จะมีไอติมมาให้บริการนะคะนี่หลายรสชาติเลยดูดิ โลโก้ตะวันวาด้วยอ่ะ เนี่ย อุ๊ยน่ารักมากอ่ะโลโก้อ่ะ ส่วนจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูปลาค่ะนี่ตามนี้เลย
อ่าแล้วก็
ต่อด้วย เมนูยำ ออนจะพาไปดูห้องน้ำหญิงกันนะคะ ตามออนมาเลย ด้านข้างนะคะ ก็จะมีรูปประวัติต่างๆของทางร้านนะคะ นี่ติดเอาไว้
เอ๊ะคนนี้คุ้นๆนะคะ
คนไหนอะ
คนนี้ใครเอ่ย
เจ้าของร้านเขามาเที่ยวด้วย เจ้าของร้านเขามาเที่ยวด้วย
อืม แต่ว่าเข้ามาแล้วกลิ่นหอมเนาะกลิ่นของห้องน้ำเขาหอมมากเลยอะส่วนทางร้านก็จะมีห้องรับรอง
อืม
วี ไอ พี นะคะ ห้องแอร์นะคะ ตามออนมาเลยค่ะ ห้องเย็นๆฉ่ำๆแนะนำเลยค่ะ มาทานในห้องนี้ และมุมตรงนี้ก็จะมีระเบียงน้ำด้วยนะคะ นี่ดูดิ ตะวันวาน่ารักมากเลย <laughs> ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารเหนือแนะนำนะคะ นี่รายการตามนี้เลย นี่ น้องหญิงดูดิ
สวย
จุดเนี้ยเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นโซน outdoor นะคะ
ยิ่งหมดเลย เย้
อืม
อันนี้คือการแกล้ง
อ่า
มาดูไก่ชิกกี้กันค่ะ ตอนนั้นคืนสวยๆอะอ้วนดูดิ เนี่ย
อ่าสวยดี
เนาะ ไฟสวย แล้วตรงเนี้ยเขาเปิดไฟให้น้องไก่ด้วยอะเปิดไฟ อุ้ยดูดิ อันนี้ ว้ายว้ายไปมา <laughs> อะไรก็ไม่รู้
มีน้องไก่
เฮ้ย ดูดิ
น่ารัก
อุ้มได้ไหม
ได้ด้วยอ่ะ
อุ้มได้ด้วย
อ้าวหุ้มได้ด้วย <laughs> จับแบบที่เคยเคยสอนเขาน่ะที่เขาสอนน่ะอันนี้ดูดิ
มีอ่างไม้ไผ่ล้างมือด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ อันนี้เปิดตรงนี้นะคะ นี่ใส่ก่อน เปิด <laughs> ล้างมือก่อน เพิ่งไปจับน้องไก่มาค่ะ ต้องล้าง
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ออนก็อยู่กับเจ้าของร้านตะวันวานะคะ ได้แก่น้องออนแล้วก็คุณต้นนะคะ ออนอยากให้น้องออนช่วยแนะนำอาหารหน่อยค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างและเด็ดยังไง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มที่ชุดตะวันวาก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ชุดตะวันวาจะมีตั้งแต่แกงฮังเลค่ะตำมะเขือไข่เป็ดต้มลาบหมูคั่วชุดน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแล้วก็พริกอ่องและแคบหมูค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเซตผักกับลาบแล้วก็ผักลวกด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นอ่องปูยำวุ้นเส้นโบราณค่ะอันนี้
อืม
อันนี้รับรองเด็ดค่ะ แกงตูนปลาคังอันนั้นเป็นจอผักกาดกระดูกอ่อนค่ะอันนั้นเป็นแกงแคไก่บ้านแล้วก็เป็นกุ้งฝอยทอดค่ะ
ในส่วนของเรื่องอาหารนะครับที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมนี่คือ the best ของทางร้านเลยครับแล้วก็เป็น signature ของทางร้านเลยครับทุกๆเมนูนี่คือแขกแวะเวียนมานี่ต้องได้สั่งเมนูทุกอย่างเหล่านี้เลยนะครับ
ขอแนะนำอ่องปูก่อนเลยนะคะ ให้ลองทานกันก่อนเลยอ่ะใช้มือก่อนก็ได้จะได้อรรถรสหน่อย อันนี้คือเป็นอ่องปูที่ไม่ผสมแป้งเลยนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็อร่อยค่ะ หอมกลิ่นมันปู
หอมมากอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้หอมมาก
ใช่อันนี้จิ้มกับข้าวเหนียวนี่เหมาะเลยค่ะใช่ต่อไปเป็นไส้อั่วแล้วกันค่ะ
ต่อเลย
signature เลยสูตรร้านเราบางที่ไปทานมาบางครั้งจะมีมันเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราการันตีเลยค่ะว่ามันไม่เยอะแน่นอน ไส้อั่วของเราจะเข้มข้นสมุนไพรค่ะ จะสมุนไพรเยอะมาก เราทำไส้ของมันนะคะจะไม่ใช้ไส้ปลอมเลย ใช้ไส้หมูจริงๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งลูกค้ามาจะเป็นแบบไส้ใหญ่บ้างเล็กบ้างอันนี้คือธรรมชาติเลยค่ะ
อืม
ใช่
ตัวนี้ confirm และการันตีได้เลยว่าอร่อยที่สุดแทบจะว่าได้ในณปัจจุบันนี้เลยนะครับตัวไส้อั่วเนี่ยวัตถุดิบทุกอย่างคือจัดหนักจัดเต็มไม่งกวัตถุดิบเลยครับผมมีกรณีเคสหนึ่งนะครับศิลปินระดับประเทศนะครับพี่เสกโลโซมาเนี่ยสั่งกลับไปบ้านเกือบสิบกว่าโลครับผม
ใช่
โอ
ใช่
้
ติดใจความอร่อยอร่อยโอ้โหทั้งครอบครัวเลยนะครับมาทานเนี่ยคือก็ต้องขอบคุณพี่เสกมากๆนะครับผมเมนูต่อไปนะครับจะเป็นตำมะเขือโอ้โหย่างมาสิบโลได้แค่ สี่ถึงห้า โลเองนะครับเพราะเราย่างเตาถ่านด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมกลิ่นอายของความเป็นอาหารเนื้ออาหารเมืองอาหารเหนือจริงๆเลยครับผม
น้ำพริกหนุ่มก็เหมือนกันค่ะ น้ำพริกหนุ่มที่อื่นอาจจะผสมมะเขือด้วยแต่ของเราไม่ผสมเลยค่ะ เป็นน้ำพริกหนุ่มล้วนเดี๋ยวชิมก็ได้ค่ะ เอาแตงกวาจิ้มก็ได้
เอาแตงกวาจิ้มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตักเลยความจริงกินกับแคบหมูจะเข้ากันมากครับ
จะไม่ผสมใช่ค่ะ
อร่อยมาก แล้วน้ำอันนี้คือน้ำ signature ของร้านใช่ไหมคะนี่
เป็น layer ค่ะนี่เริ่มละลายแล้ว จะเป็นน้ำผึ้งอัญชันมะนาวโซดา แล้วก็เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ค่ะ ที่สั่งมาจากบนดอยแอบต้องคนหน่อย
อืม
ใช่อัญชันจะเปรี้ยวหวานเนี่ยค่ะนำ
เปรี้ยว ใช่ค่ะ เปรี้ยวหวาน
ตัวนี้จะเป็นกุ้งฝอยทอดนะครับ
อ๋อ
อ่า
อ่า ขอบคุณค่ะ เมนูนี้คือ
กุ้งฝอยทอดครับ
กุ้งฝอยทอดนะคะ
ผมการันตีได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ร้านอื่นไม่มีแพใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็หนาแบบนี้ปริมาณกุ้งเต็มที่แบบนี้นะครับ เพราะกุ้งฝอยทุกเกือบทุกตัวเลยเนี่ย คัดมาโดยเต็มที่เลยครับ กุ้งต้องไซส์ขนาดเท่ากัน ถ้าใหญ่เกินไปจะแข็งแล้วทิ่มแล้วทิ่มเหงือกทิ่มฟันนะครับ
อร่อยมากค่ะ
อ่า
กลิ่นกุ้งชัดเจนกรอบอร่อย
แล้ว ครับผมอันนี้คือเมืองแท้ๆเมืองมาก ๆเลยนะครับ
เมืองแต้ๆเลยนะเจ้า
ใช่ครับผม จอผักกาดกระดูกอ่อนครับ
อร่อยมากค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ หอมมาก
ทำไมถึงชื่อร้านตะวันวาคะ
ใช่ค่ะตะวันวาตะวันจริงๆแล้วมาจากภาษาเหนือค่ะแบบตะว่าแปลว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะก็คือร้านเราก็เป็นสไตล์แบบว่าเก่าๆหน่อยแล้วเราบวกกับเราต้องการที่จะอนุรักษ์อาหารเมืองเหนืออย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยชื่อว่าตะวันวา บวกกับว่าคุณยายกับคุณแม่ค่ะเป็นคนเหนือแท้ๆเลยค่ะเป็นคนเมียงแท้ๆเลยเราก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ลองริมรสรสชาติอาหารของคุณยายค่ะ ร้านตะวันวาเจียงไฮ้นะคะร้านเปิดตอนเที่ยงตรงนะคะแล้วก็ครัวปิดตอนสี่ทุ่มแต่ว่าสามารถนั่งยาวได้ถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนได้เลยค่ะแล้วก็มีดนตรีสดทุกวันนะคะเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะแล้วก็ร้านเราไม่มีวันหยุดเลยนะคะเปิดกันทุกวันเลยค่ะมาวันไหนยินดีมาร้านเราได้เลย
Going on ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้า Going on จะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตาม Going on ด้วยนะคะ บ๊ายบาย